แต่งอันนี้ก่อน
กี้ นี่ไงรถที่กูพูดเนี่ย
รถคันไหนที่มึงพูด เยเค BM คันนี้เหรอเฮ้ยคลาสสิกว่ะ
มึงรู้มึงคุ้นๆกับเกมหน้าปกเกมบางเกมปะ
เออเกมอะไรวะ
PlayStation 2ไงเกม Need for Speed
อ๋อเหรอ
ในอดีตยังไม่เคยเล่นเหรอ
มึง ถ้ามึงจะแต่งคันนี้กูบอกเลยมึงห้ามเปลี่ยนล้อเพราะว่าล้อแม็กมันคลาสสิกสัตว์
หายไม่จำได้เลยเนี่ย
ชอบมาก
ไม่มันแต่งไม่ได้รถคันนี้
อ๋อเออ
มันได้แค่แบบนี้เลยแต่งได้แค่เครื่อง แต่งสีแต่งล้อแต่งอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ยบีบแต่ตอนไหนวะก็ลืม
H เดี๋ยว
<laughs>
เฮียมึงขนาดนี้เลยเหรอ
เปลี่ยนคีย์บอร์ดแล้วลืมไง ได้เวลาซิ่งแล้ว
กูยกล้ออัพไปอีกแล้วกูเข้าห้องแล้ว กูลืมเข้าบ้านกูก็ลืมเปลี่ยนไอ้คัสไอ้สัตว์เอ้ย
I'm trying to eat แฟลตแดนดิฟสายฟ้า แฟลตแดนดิฟสายฟ้า
บอกนิกกี้แม่งเฮียชนท้ายกูบอกส้นตีนนี่
เฮ้ยไม่ใช่กูบอกเฟิร์ส
กูขี้กูนี่
บักเฟิร์ส
กูเหี้ยอะไรอยู่ข้างหน้า
บักเฟิร์ส
พีซีชัยช่วยแม่งชนแม่งเต็ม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 กล้องมึงยัง
บักเฟิร์ส
เฉย
อย่ามาอ้างไอ้เหี้ย
บักเฟิร์ส
ไม่ต้องมาอ้างไอ้เหี้ย
โยนกูเฉย
บักเฟิร์ส
มึงอย่ามาอ้างบอกพีซีชัยช่วยบอกส้นตึกนี่
ไอ้เฟิร์สจริง เฟิร์สจริงเฟิร์สจริง
แม่งชนด่ากูเข้ามุมส้นตึกเอ้ย
เฟิร์ส เฟิร์สจริง เฟิร์สจริงเพื่อนเฟิร์สจริง
ว่าจริงแค่เลย คนเราอ่ะมันรู้ตัวอยู่มันรู้ใจรู้อยู่แก่ใจไอ้เหี้ย
รู้อะไรรู้อะไรเฟิร์สไอ้เฟิร์สจริงๆไอ้เหี้ยมันชนแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
มันไม่มีสมาธิได้ว่ะอย่าชวนคุยดิขับรถเขาไม่ชวนคุย เดี๋ยวความแรงมันเดี๋ยวโทรศัพท์เข้าความแรงมันตกเลยเห็นไหม
เดี๋ยวก็โทรศัพท์เข้า
อุ้ยแข่งสามรอบด้วยเหรอ โอ้ยเท่ ไม่ตามเฟิร์สไม่ทันว่ะ เฟิร์สเขาแรงจริง อุ้ยเฟิร์สแม่งมาชนรถอย่างนี้ไว้ได้ไหมอะเฟิร์ส
โอ้
ตำรวจไล่กูแล้ว
เอ อ
I got eyes on an Audi R8.
มาแล้วครับทุกคน จังหวะ
อ๋อ
Gonna show 'em some action tonight.
นี้ ซิ่ง ซิ่งครับซิ่งหลบตำรวจครับ
Everyone get that? Word is our troublemaker is driving an Audi R8.
สิงบิดก็ต้อง อย่างนี้แหละครับนอนๆ ปัง
บอกเขี้ยใหม่ส้นตีนนี่
สิงบิดครับ
ไม่ใช่กูเห็นโดนกวาดต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้
สิงบิดครับ
อะไรเหี้ย
เฮ้ย โอ้โหชิบหาย ชิบหาย เดี๋ยวเข้าผิดซอย อันนี้เราไม่ได้เครื่องใช่ไหมเพื่อน
ได้ดิเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เรื่อง
โอ้ยอย่าไปทำตามนะครับขับอย่าง นี้อันตราย
Gonna try to nab the driver of an Audi R8.
ครับ
Let's make him pay.
ตำรวจขับอยู่ข้างหน้าว่ะ
Wake up! We've got one of our guys in a pursuit.
ไล่กูแต่มาไล่ไม่ทัน
มาเลยมาไล่กูแทน
ไอ้สัตว์
ได้เวลาซิ่งแล้วทุกคน
เว้ยเอ
แฟลชแดด้
ย
เพื่อ
คิตตี้แฮมโมนี่
ไอ้ล็อก
เมื่อกี้มีคนแบบไปนอนคุยกับรากมะม่วง
ว่าไง
<laughs> แล้วกูเห็น
เอ้าไอ้สัตว์
ไปแล้วทุกคน
ตายหาได้เลยนะ
อะไรเกี่ยวอะไรกูไม่เกี่ยวนะเว้ย
ไปแล้วครับในตัดดอกนี้
กูเห็นเมื่อกี้ไอ้สัตว์
ไปแล้วทุกคนยู
กูขี่ของกูอยู่ดีๆคิดไหม
กูเห็นมึงปิวเมื่อกี้
อ๋อ
บอกต้อมเปล่าต้อมเปล่าพี่ต้อมเราเปล่า
รถมวยอะไรตีกายครับ
คนดีคนเดิมคนดีคนเดิม
<laughs>
ไอ้สัตว์แล้วประเด็นคือตีกากลับมาไม่ขับต่อเฉย
เฮ้ย รถพยาบาลครับทุกคนโอ้ย อะไรครับฮาร์โมนี500 เมตร500 เมตรเท่านั้นฮาร์โมนี500 เมตรเท่านั้น500 เมตรเท่านั้น500 เมตรเท่านั้น
ไม่ซีเรียสนะครับ ไม่ได้เครียด
500 เมตรเท่านั้น
ตำรวจข้างหน้า
หลบดีรออะไรอ่ะโอ้ยแบบแดงแบบแดง Mayday Mayday Mayday
ไอ้เหี้ย
Mayday Mayday
23แล้ว23 แล้ว23แล้วอุ๊ย ไปได้ไปไม่ได้วะ
ไอ้เชี่ยลูกสะบัดไอ้สัส
No way my car's fast enough to catch him.
อุ้ย ซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อม
Mayday Mayday
Spread out and search for that vehicle.
เคกูหลุด
They can't have gotten far.
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว Audi R8 V10 Performance 19สวย
กูฮีทสี่
ตั้งอีก2 ล้านครับทุกคนแจ๋ว ไม่แต่งเครื่องแล้ว Iris Engine ของแท้
กูจะฮีทห้าแล้ว
เฮ้ยฮิต5ไปนั่นเลยเฟิร์สเอาจริงให้ช่วยปะ ครับ
ยังไม่ถึงก็ดิ
ไม่กูฝากกูฝากแล้วเดี๋ยวพอมึงเข้าฮิต5เดี๋ยวกูไปล่อช่วย
ฮีทสี่อยู่เลย
แล้วแม่งมึงก็รอดไป
ไม่แต่ตอนนี้กูมึงต้องหาอะไรแข่งก่อน
กูเปลี่ยนไฟตามาแค่นั้น แค่นั้นเพื่อน เฮ้ยทำไมไอ้ไมค์มันเงียบจังวะ เฟิร์ส บักไมค์มันเงียบอ่ะ
บั๊กหรือเปล่า Discord มันบั๊กไม่ได้ยินชาวบ้านเขาหรือเปล่า
อีกแล้วเหรอ เฮ้ยไฟชมพูนี้สวยว่ะ
โอ้โหกูโดนชนตลอดไม่
ผ่อนอะไรวะ
โอ้ยงานนี้บอกคือว่าไอ้สัตว์เลยอีกแล้ว
ขึ้นเขาขึ้นเขามันต้องใช้แรงโอ้โห
จะไม่ถึง
ตกเขาแล้วจาน
<laughs>
แล้วตำรวจมาดักอยู่ตรงนี้
ตามที่ตอนมันไม่ดี
Going after some wheels. Let's hope they got some cash on them.
ตามไปที่อื่นก่อน
Just got a report of a chase in your area. Feel free to join in on the fun.
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับคุณตำรวจ
ให้เขาล่อตำรวจ อันนี้คือมีโอกาสได้อุปกรณ์ใช่ไหม
ธรรมดาไม่ใช่เครื่องไม่ใช่เครื่อง
ฮะ
กูไม่มีฮิตสามแล้วไอ้ยกูไม่มีฮิตสามในแมป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
We're gonna need faster cars if we're supposed to catch these street racers.
ธรรมดาไม่ได้เครื่องเข้าอันดับไหนก็ได้
ไม่มีฮีทธรรมดาเพื่อน
ไอ้เย็ดเป็ด
ศักดิ์ศรีมันต้องเข้าเฮีย เฮียแต่ว่าศักดิ์ศรีก็ต้องเข้าอันดับหนึ่งดีวะ โอ้โหสะพาน แล้วมากระโดดทำไมอ่ะ ตรงดีๆมีมากระโดดโอ้โหเชื่อเขาเลย อย่า บาร์เกอร์อย่า
โอ้ ถนนลื่นไอสัตว์เอ้ย
อย่าโอ้โห เชื่อแล้ว กูชนกับเหล็ก
นิกกี้
Suspect's car is in sight.
เอานิกกี้ตกซะงั้น
กูชนกับเหล็ก
อู้
อะไรครับ
ไม่สวน ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไลโน่แม่งชนเต็มเต็มเลย
ขอแซงนะครับเพื่อนๆโอ้โหเหี้ย
ชนไลโน่เต็มเต็มเลยอุ้ยแหกโค้งเลยโค้ง
ไม่แหกได้ไงล่ะมึงดูดิรถอ่ะ โอ้ my god
จะรอดน้อยกูหินห้าแล้วนะวัยรุ่น
เบอร์ห้า แล้วเพื่อน
I'm falling behind.
กูฮิตหนึ่งว่ะ
They're not better at driving than me.
โอ้
They just have a better car.
คนทุกอย่าง
กำลังไปกำลังไป
กูไล่ที่หนึ่งเลยครับ
หาปั๊มไม่เจอ
ที่หนึ่งแม่งเร็วสัส
ดีฟออกก่อนดีฟออกก่อนไม่อยากชนรถใครทั้งนั้นตอนนี้เสียเวลาดีฟทั้งมัน ต้องดีฟออกก่อนรถจะพัง อันดับ3แซงมา
ทางตรงอ่ะกูสู้เว้ย
โอ้ย500 เมตรเองเหรอ
เมื่อกี้เหมือน
แจ๋ว มาอะไรเพื่อน มาอะไรวะเพื่อน ออกดีรออะไรครับออกในเมืองดิออกนอก เมือง
Terminating the pursuit, you guys gotta do better than this.
ลากไปทางนี้
ใครเอาตำรวจมาอย่าตามมา ทำกู
Next time they won't be so lucky.
<coughs>
Okay, back to work, everyone.
ขับดิฟเข้าเมือง
มีห้าไม่ใช่เฮียอะไรหรอก
จะไปเติมน้ำมันไม่ใช่หรอกน้ำมันหมด โอ้ชื่นใจ ดีแพ้เรียบ 2ว่ะ
โอ้โหแล้วฮีห้ากูอยู่กลางแมปเลยค่ะ ต้องมึงฮีห้าแล้วใช่ปะกูต้องเข้าแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ลด speed ลงแต่ยางดีขึ้น
แบนแบนแบน ไปเพื่อนเพื่อเครื่อง Let's go
เอาละเอาละมันจะเปลี่ยนมันมีตัวหาเรื่องข้างหน้ามึงเห็นไหมบอกพี่กูเห็นนะไอ้สัตว์มึงเล่นอย่างนี้ใช่ไหมไอ้สัตว์
คิตตี้อีกแล้วเหรอ
โทษกูทุกอย่างแหละพวกมึงอ่ะ
ตี้ฮาร์โมนีอีกแล้วเหรอ
แก้แค้นมันแทนกูดิ
เอ้ยอย่าชนอย่าชนอย่าชนโอ้โหได้ต้อม
เห็นปะ
ได้นิสัยอย่างนี้
ไม่ต้องพูดพวกมึงอ่ะ
รถมึงเหลือเท่าไหร่เมื่อกี้กูจะชนให้ยับเลย
พวกมึงไม่มีสิทธิ์พูดไอ้เหี้ย
ได้ดีพี่ต้อม
ดอก
มึงรู้ไหมว่ากูเอาอะไรมา
อะไร
คิดว่ากูจะตำทางไม่ทัน โอ้ยลีก3ถังสบาย อ้ารถกู
เฮ้ยแม่งเอ้ย
<laughs>
กูตกเขา
ไม่
เชี่ยบักที่หนึ่งแม่งคือแบบ บัตรแม่งจะเก่งไปไหนวะ
บอท1 ถึง 3บอกเลยเก่งทุกคันเลยครับ
จริงไม่รู้ คิตตี้อยู่ไหน
ไอ้จิ้มตกเขาเหรอ
เออ
เฮ้ยรถตีนกาเย็ดแม่
มึงมันจะมาคิดต้องคิดตี้เหี้ย
I have a visual on a car from a previous chase.
อะไร มึงจะแค้นเหี้ยอะไรกูนักหนา
I want everybody back on this driver ASAP.
ถามว่ากูแค้นอะไรเหรอก็แค้นที่ มึงขับ
Don't let him get away again.
ดีๆไม่เป็นไงชอบเบียดคนนั้นคนนี้ใช่ไหม
กูขับดีของกูอยู่แล้ว
ตอนต้นชอบชนคนอื่นปล่อยให้คนอื่นฉลาด
อ๋อขับดีคนดีเหรอ
โอ้พวกมึงก็ชนอ่ะพวกมึงอยากกับพวกมึงไม่ชนไอสัตว์
กูไม่เคยพุ่งชนนะกูไม่เคยขับเฉียดช่างแล้วเบียดลงข้างทางนะ
โอ้ยไม่ต้องพูด
กูไม่เคยนิสัยอย่างนั้นนะ
เอ้ยไม่มันไม่มีสัจจะในการ
เออ
นักแข่งนักซิ่งหรอกสิงเหยียบ
ได้เพื่อนกูชอบ
<laughs>
กูไม่อยากมีสัจจะอยู่แล้ว เฟิร์สใจเย็นเฟิร์สใจเย็นเฟิร์ส
เออได้เครื่องละฮีสามพร้อมกับฮีสาม
ได้เครื่องแล้วเขาได้เครื่องมา
เดี๋ยวหาแข่งต่อ
ไม่ได้เครื่องไว้สัตว์
ไม่ได้ อันดับเลยไม่ได้หรอก โดนชนตกเขาไง
กูได้ที่ละเดี๋ยวกูตามเดี๋ยวกูผิดไป พอดีไม่โดนไล่ว่ะ
เข้าแบบรวดเร็ว
อ่ะกูถึงที่แข่งแล้ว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 
ไอ้สัตว์
กูถึงที่แข่งแล้ว
ออกมาที่เขา
นิกกี้ยังไม่หลุด
โอ้ใครพาตำรวจเข้าบ้านเนี่ย
We already chased this blockhead, and now they're back for more.
นิกกี้ไม่หลุดใช่ปะ
The suspect from before has reappeared.
ไม่หลุด
I want all available units to get back out there.
น่าเยอะ เลย บักไก่ไม่รู้พาตำรวจเข้าบ้านเมื่อกี้
บักไม้อยู่ไหนเนี่ย
ในบ้าน
มึงรู้หรือยังอะ
รู้ว่า
รู้เสียงที่เขา
ถามกูถามมึงนิกกี้
ร้อง
ซื้อคอนิกกี้หลุดแล้วบอกจะได้ไปรับเลย
เก็บที่ห้า
โอ้โหดักหน้าอีก เรียบร้อย
Get out of my way and let me do my damn job.
ที่ที่ไหน
อู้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 
I gotta disable this son of a
อู้ อู้
โอ้โ
bitch somehow.
อู้ว้าวอู้ว้าว
ห
ขับทางรถไฟแล้ว กู
Engine's taking too much damage. I'm out.
Okay, got it. Hey guys, please don't test your run flats by running over the spike strip we're setting up.
อาบู อาบา
Copy. Yo, Control, we need more cars in this chase.
แต่ถ้ารถไฟมาหนีก็เรียบร้อยนะเนี่ย
Superior pursuit units incoming.
ว่าแม่งเป็นตำรวจเมืองนี้แม่งราย ได้ดีจะ
Our cars can't keep pace with the subject.
รับ
รายได้ไม่ดีหรอก
ตำรวจเต็ม
รายได้ไม่ดีหรอกคนหันเยอะ
Keep your eyes open. Suspect is still out there.
อ๋อเออคนหารเยอะเกินไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหาน
หลุดแล้วแต่ขอหาปั๊มได้ไหม จะพัง
นิกกี้หลุดแล้วบักไม้ออกมาจากไอ้นี่ยังอ่ะ
โอเค
อุ้ย ไอสัตว์ขับมาดีๆอยู่ดีแม่งเบียดกูลงคลองแล้ว ไอ้เหี้ยกูตกเขาอ่ะ เกิน อภัยดีไหมวะ
เอาไปเถอะเอาไปเถอะนะ
แล้วแต่ไมค์เหอะไมค์ว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นน่ะ
โอ้ยอย่าไปถามออกมาเลยแม่งมีประโยชน์ที่อะไรหรอก
เฮ้ย
กูอยู่ท้ายแต่เพื่อนรถกูไม่แรง
อภัยอภัย อภัยก็ได้อภัยอภัย
กูอยู่ในท้ายแล้วไอ้เหี้ยพวกมึงไม่ต้องมึงชนกันเองเลย อ่า ชนกันเองนะครับ
มึงอย่าว่าอยู่ท้ายๆมึงมาดูที่หนึ่งที่สองก่อนไม่ธรรมดานะเว้ย
แล้วอย่ามาพวกบักเฟิร์สบักสุด
เฟิร์สมันอย่างมันตั้มอย่างเดียวเลย
กูวิ่งอยู่ในเลนกูรอบเมื่อกี้
โอ้บอกเฟิร์สชนกูเหี้ย
อีดูดิ
เห็นเลยบอกกล่าวเฟิร์สตั้งใจชน
ปิว
กูยังได้เลยเนี่ย
ตั้มเมื่อกี้อ่ะ
เออมันตั้งใจชนกูอ่ะไอ้เหี้ยมัน
กูอยู่ข้างหลังทุกอย่างเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไรมึงมาเบียดกู
เออ
เปลี่ยนไปทางซ้าย3
เข้า
รอบเมื่อกี้
เออมึงเบี่ยงมาทางซ้ายอ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยเฟิร์สเกิน
เฮ้ย
แหม
เกิน
เราบอกจะเป็นคนดีอ่ะเฟิร์ส
ทำเป็นชายบริสุทธิ์ไอ้สัตว์
ไหนว่าจะเป็นคนดี
ไอ้เหี้ยอะไรกูอยู่ในเลน
เหี้ย
เฟิร์สที่บอก
เพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ย
ว่าเฟิร์สจะเป็นคนดีอ่ะ
นี่ไง
โอ้ชนอีกแล้วอ่ะ
นี่ไงกูมีพ
Hey, someone's back for
ดูดิดูดิ
ยานหลักฐาน
another round.
ชนเขาแบบตั้งใจ
Let's go again.
All units, we've located the previous suspect and picked up the pursuit.
ทำไมเฟิร์สเป็นคน อย่างนี้วะ
ช่วยเหลือเหี้ยอะไรไม่ใช่กู
หลุดแล้วเนี่ย เอาแล้วมึง
ยังไม่ถึงมึงเลย
เหี้ยไอ้สัตว์กูเห็นตำตา
ใครเนี่ย อุ้ยทางสี่เลนชิวๆสี่เลนชิวๆ ผมไม่ชิวแล้วไอ้เหี้ย ไม่ชิวแล้วทุกคนมันขึ้นเขา มันขึ้นข้าวเกือบเบรกไม่ทัน
อุ้ย
ตำรวจอยู่ข้างหน้าด้วยวะ อุ้ยตำรวจโอ้โหขวางเลยว่ะ เกินตำรวจเกิน ไป
โอ้โห ไอ้สัตว์ตอนนี้
โค้งอย่างงี้ว่ะโค้งไอ้โค้งดิฟโค้งดิฟ
คงร้อยศพ
โค้งร้อยศพในตำนานโอ้แล้วตำรวจพุ่งมาจากไหนวะเนี่ย โอ้โหเจออย่างงี้เข้าไปกูก็ไม่เล่นหรอกเว้ย
ชนตำรวจ ตำรวจคันเมื่อกี้บอกมึงชนกูใช่ไหมกูตาม
โค้งร้อยศพในตำนานว่ะ เติมเชื้อเพลิงก่อนเฮ้ยเชื้อเพลิงไม่มีเติมนี่ว่ะ โอ้โห
อุ้ยอุ้ยเฉียวเฉียวอู้อู้
โอ้โหไม่น่าเลยเมื่อกี้ลื่นถนนลื่นด้วยจาน
ไอ้เหี้ยตำรวจ
เฮ้ยกูบอกเลยลงมาเมื่อกี้ปล่อยคันเร่งเลยนะแม่งงั้นอัดกับข้างกำแพงเลยนะเว้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไปซิ่ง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  ใครมาตามกูวะต้อมวะ
นี่แหละ พี่ซีจะช่วย
เฮ้ยใครโดนเฮลิคอปเตอร์เฮ้ยข้างหน้าเฮลิคอปเตอร์อะไร
ใกล้ๆเลยครับแต่
เฮีย
ดี
เดือดเกิน ข้างหน้ามีอีกหนึ่งวะต้อม
โอ้ย
อืมเป็นอยู่
นี่ตำรวจ
กูชนตัวตำรวจปะ
เออชนอยู่
แม่งขี่
โอ้โหรถเยอะ
หน้า
แม่งขวาง
เกิน
โอ้โหต้อม ต้อม
ว่าไงเพื่อน โอ้โห
ต้อม
แล้วคือแล้วแม่งก็มา
ต้อมข้างหน้ารถบรรทุกสองคัน กูชนไว้
สติได้เหี้ยหักหลบแทบไม่ทัน
<laughs> คือ
เหี้ย
ปิดทางเลยอ่ะเหี้ย ปิดทางเลยครับเพื่อนๆ
โอ้แม่งเก่งตูดอีกแล้วทำไมต้องเก่งตูด
จะเก่งตูดที่ต้อม
เฮ้ยเล่นเกมเหี้ยนี่ทีไรแม่งเก่งตูดตลอดเลย ไอ้เหี้ยนี่ก็ชอบขยันจังชนรถบรรทุกไว้นี่
ไอ้สัส ชนที่อะไรวะ เยอะแยะเนี่ยเฮ้ย
You and Everett ผ่าน
หมายถึงว่านิกกี้นี่ นิวผาดไหมเอ้ยนิวผาดอยู่ นิกกี้
ตำรวจดีรออะไรอะหลบดิต้อม
เดี๋ยวว่าตามมึงอยู่เดี๋ยวกูต่อยให้
24 23เจ้าเจ้า
Got a new list of parts just for you.
เอ้ยเฮ้ยเก็บทัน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 ครับ
ซื้อเครื่องใหม่เราได้อะไร Iris เป็นล้อว่ะไม่ใช่ Duo Turbo Charger โอ้
ได้เครื่องยนต์
ยท่อ ท่อเทอร์โบ
กูได้อะไรมาวะ
ใส่ได้เลยอะ
แต่ drop กว่าตัวก่อน
โอ้ เอ็กฮอส
เพื่อน มีข่าวดีจะบอกรถกู400 บวกว่ะ
ว่าไงเพื่อน
อืม
400บวกเท่าเพื่อนๆแล้วอ่ะ
เอาเรื่อง
เอาเรื่อง
งั้นกูต้องเอาคันนี้ไปเก็บแล้วแหละ
กูว่าจะซักผ้ากูก็ลืมซักผ้า
บอกแล้วจะเล่นนาน ไปแข่งที5เสร็จกูน่าจะนั้นนะ
อืม
น่าจะไปรอข้าวแล้ว
อืม
อย่ามาก่อนแข่ง
แล้วก็โดนจับ
การแข่งเด้อมารับเด้อโทรศัพท์นะขับรถอยู่
เย้ เออขับรถห้ามรับโทรศัพท์ดิ
ไอ้เหี้ยที่หนึ่งนี่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยรถแม่งมันคุ้นๆยังวะ ชนมันก่อนดิ ที่หนึ่งเนี่ย
ชื่อเดิมเลย
เฟิร์สโอ้ยเหี้ยเฟิร์ส
ชนไม่ใช่ชนกู ไอ้เหี้ยเบิร์ดเนี่ยอะไรมึงชนกู
มาคิตตี้อีกแล้วเหรอ
คิตตี้แม่งอย่างกูนำตูดซื้ออยู่ดิ ว่าคิตตี้อย่างกูนำ
มาคิตตี้ฮาร์โมนิซ่ามึงอยากได้เครื่องยังใช่ไหม
กูนำตูดซื้ออยู่นี่ไอ้เหี้ย
มึงทรยศใจกูอ่ะ
กูว่าอยู่ที่8เลยเนี่ยบางที
แม่งโทษกูทุกอย่างไอ้พวกเด็กเหี้ย
มึงมา ทำให้กูหวั่นไหวว่ะต้อม
วันไหวพ่อไว้แม่ง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูหลุด
เออ
เหี้ยกูนึกว่าทางเลี้ยวไอ้สัตว์ ลืมดูแมป
เนี่ยข้าจะจมมามีสมาธิหน่อยดิ
เหี้ยชิบหายแล้ว
โดมินิกโทนิกี้
ฮีทห้ากูเป็นคนด้วยแต่กูไม่ได้กูยอมไม่ได้ กูยอมไม่ได้ เฟิร์สไปเฟิร์ส
Control, got eyes on the subject's car again.
นี่แม่งตามตูดเป็น ต้อยตามตูดต้อยเลย
The chase is on.
พวกมึง จะ
เฮ้ยใคร
Everyone still
แรงกันเกิน
อยู่ข้างหน้า
awake?
ไปแล้ว
น่ะชนแม่งให้
Good.
หน่อยดิไอ้ที่หนึ่งที่สองที่สามน่ะ
Picked up our chase from the previous suspect. Get in there.
ได้ครับ
โอ้โหแม่งเรียงกันแม่งเป็นอันนั้นเลยว่ะแม่งสูสีเหรอวะ ไม่ได้แล้ว โอ้ยเหี้ยกูไม่ได้เข้าบ้านกูไม่ได้เติมเลตัสมา
อุ้ย
710, we're in position.
มึงจอดที่อะไรเนี่ยตำรวจไปไกลดิ อุ้ยเหี้ยอะไรไอ้โนไอ้สัตว์ขอโทษกูฮิตห้ากูลืม
Attempting hard contact.
ไรโนแม่งขี่ชนกูยัดแม่ไอ้เหี้ย
หลบหลบ
มันไม่ได้ชนมึงมันชนกูไอ้สัส
I've got a crew dropping spikes on the road up ahead.
ก็ใช่ไงมันพุ่งชนหมด นะเมื่อกี้ใครที่อยู่ข้างหน้า
มึงโดนกูโดนไปแล้วไงประเด็นอ่ะ โอ้ย
โอ้ยเชี่ย
เย็ดแม่แล้วตกเขาไอ้สัส
บอ ทคนตีนนะเหี้ย
กูเพิ่งฮิตหนึ่ง
ฮีทห้าอยู่กับกู
This pursuit vehicle is rough, rugged, and ready to roll.
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งชนกูเข้าเกียร์ ขวายัดแม่
Get the helicopter out pronto!
กูลงมาที่ สุดท้ายอยู่เนี่ ยกูขอไล่
I got word that the chopper is in the air.
ขึ้นไปก่อนนะไอ้สัตว์ไม่ไหวแล้ว
กูมีอะไรจะสารภาพเพื่อนคอปเตอร์ไล่กูยัดแม่
อืม
กูเดินทางลงเขาไอ้สัตว์เอ้ย รอดไหมเนี่ย
โอ้ยรถขวางจอดขวางคุยอะไรกันเยอะแยะเนี่ย
จังหวะเลี้ยวพอดีไอ้เหี้ย เอาต้อมลงไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่กูเฮีย
ไม่หมายถึงมึงตกไปอยู่ที่สี่แล้วเหรอ
เออแม่งไอ้เหี้ย
ผมว่าอะไรกู
ไอ้เหี้ยหมาตัวนึงแม่งขี่ชนกูเข้าแก้ฝาเย็ดแม่
หมาตัวหนึ่ง กูเหรอ ไม่น่าใช่กูนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่มึงหรอกไม่ใช่เพื่อนหรอกนิกกี้
เฮ้ยตำรวจขวางไอ้เหี้ย
Don't try to run. I won't pass up another chance to stop this one.
โอ้ยที่หนึ่ง แม่งเอ้
Control, I'm in pursuit again.
ยสันดาน
โอ้สันดาน
Okay, everyone, the coffee break is over. Our previous runner is back from war.
ที่หนึ่งแม่งขับชิวจัดอะ
อุ้ยใหม่เอ้ยชนได้ชนดี ถนนอยู่ไหนเนี่ย
710, ready for action, Control. Control, you should let the rotorheads know they're
โอ้
มา
ย
welcome to join us out here.
I've sent out the chopper for support.
โอ้แม่งเอ้ยคอปเตอร์ไล่กู
กูแค่คอปเตอร์ไม้ไผ่เพื่อนอย่าไปหยอง
I've got a crew dropping spikes on the road up ahead.
เข้า แซงที่หนึ่งโค้งสุดท้าย
Copy.
นิวผาดไหม
Ramming subject here.
โอ้โหไล่น้อยชนกู
โอเค
The driver just got a big old serving of rhino whoop ass.
ไล่ พี่สามเพื่อน
ไม่ได้ไอ้เหี้ย ต้นตีนชิบหายแม่งเลย
Suspects no longer in sight, Control.
Check everywhere.
กูเข้าบ้านแล้วเพื่อนจบ
โอเคเพื่อนทำดี
กูเข้าก่อนกูมีสอง
Nice like this, and you can race wherever you like.
เครื่องไง
กูมีฮิตสี่อยู่
เฟิร์สหาดิกูโดนไล่อยู่
กูโดนไล่เหมือนกัน
ห้าเรียบร้อย โอ้โห แต้มเลเวล7 ล้าน ของแท้
I'm told you're due for some serious upgrades now.
แต่เราตัน แล้ว
ใช่
Check out the new parts.
นี่อันนี้ขึ้น ultimate ได้อยู่นะ
โอ้ยเอ้ ยมาเจอกูได้ไงเนี่ย
ใส่คลิปไปครับ แล้วได้ elite ตัวนี้มาเพิ่มน่าจะดีขึ้น speed แจ๋วๆสองเครื่องไม่ซ้ำ
กูแค่ฮีสามมึงไล่กูจะเป็นจะตายเลยเหรอวะ
เจอเวล5ไม่อยากจะพากเฮลิคอปเตอร์ไล่ ขับไปโดนเฮลิคอปเตอร์ไล่ไม่พอ Rhino ไล่ชนอีก <laughs> จังห
ไอ้เหี้ยอะไรโนนิกกี้มาแม่งไอ้เหี้ยแม่งชนกูก่อน
วะนั้น จังหวะนั้นหลบปุ๊บผมเฟิร์สโดนชน <laughs>
กูโดนเลยค่ะแล้วกูตกอันดับเลยตอนแรกกูไล่อยู่ดีๆ
เออ